มือ่อไนติออนกูกก็กาไวเคียวพราเป็นเจา้าอันมามีอยู่ดีเมืองไทยตั้งสนามหลวงแนเนี่ยค่ะเนาะเต็มตัวพร้อมตระเตรีมันมีกฎหลายหลายขนะ้อขนาดกูก็นะด้งสุดก็คือเข้าแด่ไรเต็มวัดเต็มไหวเข้านั่นขนาดเนาะวัดไหวเข้าในปุณณีแจดแก่พักดูอันในขนาดกูก็นะนะเอามาตั้งในเยาว์ปุณณีมีหมอกโมปันหนึ่งหนุ่งแลกกาถาปันหนึ่ง,ง,งป,ะนะป๊นนบขนาด ย้อนขากากงวันเลแหลตีไม่เปิดใจเนะน้ำเตะให้กาหฮคำเอาคานอมนั้นก็กลางในเจ้าอีกหนึ่งคันนะอันนี้กูก็ด้วยเอากาเจ้าหมอคาราณ์อันคาเทลาแต่คาเทลาคอหามมันคันอหนึ่งคันนะพักดูเดือดตั้งแต่เจ็ดโมงถึงสองทุ่มกูวันคันอสองคันนะนวัดอาน้นไว้ขับขี่ที่เจ้านาตีตั้งเขามือไกลคันออสามคันะหามเอาตั้งกินตั้งเยี่ยมเขามาตั้งในคันออกยันบัวเขามีไวปันออกคันนะสี่ค่ะหามเอาหมอกมาห้างเวยเอามาไรก้ยกาเขาหามเอาเขาตั้งในคันออีไดรยไวดั้งน้องก้ คณะนะหาคณนตั้งในเดมีหมอกปันแลกาถาปันอ่านคณะโนะดยตีหอมไรซิงกาใจใจอีสังคณนอกขะเข้ากาปันรอบเคียวพระป็นเจ้าเย้าสามหอบเอาหมอกโมูเฮ้ากาว่างวัยตั้งคางเจนันก๊อไรค่ะเนาะตีอันปืนเฮียนไว้ปันอันมีหมอกหมูหลงใหญ่ใหญ่เจนันคันอ เจ็ดคณะห้ามเอาตัวสัตว์เข้ามาทางในขคณะแปดคณะแต่งตัวให้เรียบร้อยอ่ำปันใส่โคปิดโคปอดมาโคลำก็อ่ำปันใส่มากคณะกุนกินสิกว่าเจนในกอห้าใส่มากคณะเก้าคณะห้ามเอาของมีคมมาคณะผักเดียนว่าอยู่เมืองไทยในก็มาเข้าคมอะไรคณะถึงวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสิบแปดในคณะอ่ำว่าพี่น้องดีสัมพันธไกลพ่ออ่ำได้มาถึงในก็ย้อนส่วนในคลิปวิดีโอโหัวในอะไรคณะ